แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรตำอิด10หน่วยนะคะของเซียนปีของแม่ไก่นะคะรวมนะคะรวมเซียน สูตร10หน่วยตำอิดของพ่อเฮงแล้วก็เซียนปีของแม่ไก่นะคะ ชุดรวมเซียน กลุ่มเซียนนะคะบ้านรวยหน้าก้าวดี นะคะมีทุกแนวทาง เซียนใหม่นะคะแม่นๆสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ฟัน7ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ จด78 79สูตรตำอิดนะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะงวดนี้แปลกๆของพ่อเฮงเนาะนะคะ หน่วย5และหน่วย0นะคะหามา2ตัว0มา2ตัวด้วยจะเป็นเบิ้ล5500บ่นะคะ10มี0กับ5เด่น0เด่น5เด่น0นะคะแล้วก็มี หน่วย5หน่วย0 05 00 55และ50นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะแนวทางของพ่อเฮงนะคะสูตร10หน่วยนะคะ ก็มีแต่ศูนย์กับหาแต่งวดนี้ ทางของพ่อเฮงนะคะชื่นชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านสูตรหลักหน่วยนะคะสูตรตำอิดของพ่อเฮงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยแนวทางนะคะของเซียนปีนะคะ เซียนปีมีศูนย์ ของเซียนปีนะคะแนวทาง เด่นเก่านะคะรองศูนย์นะคะงวด วันที่แบบโอ้ลืมใส่วันที่10วันที่10นะคะ เด่น9นะคะรองที่เลข0 98 95นะคะ07 03 09นะคะเด่นสุดๆ98 398นะคะ3ตัว นะคะบนก็มี99นะคะ99เด้อ นะคะเอ็ดลืมเขียนให้เราตอน99นะคะ903นะคะ095นะคะ3ตัว398เบิ้ลมี99 9900นะคะเบิ้ลเพิ่นมี99และ00ของพ่อเฮงงวดนี้แปลกๆดีเนาะนะคะของพ่อเฮงนะคะตามสูตรนะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะของแม่ไก่นะคะของแม่ไก่ เอามาเบิ่งใส่กันเนาะแนวทางของคนเซียนคนนะคะของแม่ไก่นี่แม่นอยู่เด้อนะคะ ของแม่ไก่นะคะแนวทางก็ เด่น4เด่น7นะคะ เด่น3เด่น9นะคะ4 7 9 7 3 9 3 4 7 9 3และ94นะคะท่านผู้ชมพิจารณานะคะชื่นชอบแนวทางนะคะของ แม่ไก่ นะคะเซียนปีนะคะ ถ้าเป็นชุด นี้เลขก็มาชนที่9นะคะ793 ของแม่ไก่นะคะ793 4นะคะกับมี47 34นะคะติด4นะคะ2คู่นะคะ3979ชุดน้อยตัวนะคะของแม่ไก่นะคะ แนวทางนะคะก็เข้าไปแนวทางบ้านเซียนนะคะเข้าไปบ้านรวยนากาวี นะคะมีทุกแนวทางนะคะ5น้อยนะคะ5น้อยของเซียนใบแตกปังทุกวัน ว่านี่จอ23เข้า23ตรงๆนะคะ5น้อยพิเศษ VP นะคะ เจอกันนะคะในกลุ่มเซียนนะคะสวัสดีค่ะ